นิทานอีสปก่อนนอนคืนที่ 5 ชายหนุ่มกับต้นไผ่ วันหนึ่ง ลูกชายเจ้าของสวนผลไม้กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนผลไม้ตามปกติ เขาสังเกตต้นไผ่ที่ปลูกไว้รอบๆสวนและคิดขึ้นมาว่า
ต้นไผ่เหล่านี้ไม่มีประโยชน์อันใดเลย ไม่มีทั้งดอกที่สวยงามและผลให้เก็บกิน ทำไมเราต้องปลูกมันไว้ด้วยก็ไม่รู้
เมื่อคิดได้เช่นนี้ เขาจึงสั่งให้คนงานตัดต้นไผ่ทิ้งทั้งหมด หลายวันต่อมา เมื่อต้นไผ่รอบๆสวนถูกโค่นลงจนหมด ทำให้เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ในป่าโดยรอบสังเกตเห็นผลไม้ในสวน แล้วพากันมาขโมยกินผลไม้ทั้งหมด ทิ้งไว้เพียงสวนที่ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ลูกชายเจ้าของสวนผลไม้เห็นดังนั้นแล้ว จึงคิดขึ้นได้ว่า
ข้าไม่น่าตัดต้นไผ่ที่เป็นเสมือนรั้วบ้านของข้าทิ้งไปเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีคุณค่าและประโยชน์ในตัวเอง
A Man and Bamboos. One day, the son of an orchardist was strolling through the orchard as usual, when he noticed the bamboos growing around the orchard and thought, "These bamboos provide no benefit. They bear neither flowers nor fruits. Why do we have to plant them?" With this thought in mind, he ordered his workers to cut down all the bamboo. Many days later, when all the bamboo around the orchard was gone, the animals in the surrounding forest noticed the fruits in the orchard and ate most of it, leaving the orchard severely damaged. When his son saw what happened, he thought, "I shouldn't cut down the bamboos. It was the fence of my home." The moral of the story: everything is useful in its own way. Vocabulary.
คำศัพท์
Orchardist.
เจ้าของสวนผลไม้
Orchard.
สวนผลไม้
Bamboo.
ต้นไผ่
Fruit.
ผลไม้ ผล
Animal.
สัตว์
Fence.
รั้ว กำแพง